ขอน้อมอัญเชิญพระคติธรรม ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ มาเพื่อเป็นสรรพสิริมงคลแก่บ้านเมือง และประสบกนิกรคนไทยทั้งมวล ดังต่อไปนี้นะครับ พระราชทานเรื่องชีวิตชาติไว้ความว่า จงมองชาติบ้านเมือง เป็นสิ่งมีชีวิต ต้องช่วยพิทักษ์รักษาอุ้มชู และเสริมเกียรติยศ อย่ามองอะไรเพียงผ่านไปที เพราะแผ่นดินนี้จะต้องดำรงอยู่ยาวไกลอีกหลายชั่วคนจากเราไป เรื่องเรียนรู้ประวัติศาสตร์ พระราชทานไว้ความว่า จะพัฒนาบ้านเมืองให้รุ่งเรืองได้ ต้องเริ่มจากให้คนไทยรักชาติเป็นเสียก่อน มีความจริงใจให้กัน อีกทั้งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ถ้าไม่รู้ว่าตนเองเป็นใครแล้ว จะรักชาติเป็นได้อย่างไรกัน เรื่องข้าราชการ พระราชทานไว้ความว่า ข้าราชการมิใช่อภิสิทธิชน หากแต่จะต้องบำเพ็ญตนให้เป็นแบบอย่างของคนดีแก่สังคม เรื่องกฎหมาย พระราชทานไว้ความว่า ดำรงตนให้ศักดิ์สิทธิ์ เยี่ยงกฎหมายแม้ยิ่งกว่า เพื่อนำชาติสู่ความไพบูลย์รุ่งเรือง ถวายแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรื่องความรับผิดชอบ พระราชทานไว้ว่า การเลือกใช้คนให้เหมาะแก่ตำแหน่ง เป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้เป็นนายคน การที่จะรู้ว่าถูกหรือผิดนั้น จะต้องขยันเอาใจใส่ดูแลอยู่เสมอว่าผลงานที่เขาทำนั้นเป็นอย่างไร ถ้าเขาทำได้ดี ต้องยอมให้ว่าเป็นความดีของเขา เราจะรับไว้แต่เพียงว่าเลือกคนถูก แต่ถ้าเขาทำผิด เราต้องรับเสียเองว่า เพราะเราเลือกเขา เขาจึงมีโอกาสทำผิด ทั้งนี้เพราะอำนาจอยู่ที่ไหน ความรับผิดชอบต้องอยู่ที่นั่นด้วย